คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ทักษิณริเพื่อไทยยำ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มีการวางแผนมาอย่างแยบยลนับแต่ทักษิณชินวัตรเดินทางกลับไทยจวบจนถึงวันนี้จากนักโทษชายจนได้รับใบบริสุทธิ์แต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนและยังคงวางแผนใหม่เพื่อทักษิณสามารถใช้อำนาจทางการเมืองผ่านรัฐบาลลูกสาวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนี้ไปต้องจับตาการแก้ไขรัฐธรรมนูญตัดแขนตัดขาองค์กรอิสระโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.รวมถึงคุณสมบัติรัฐมนตรี และเหวี่ยงแหไปถึงคุณสมบัติคณะกรรมการในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญปปช.คณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน นักการเมืองโดยการนำของพรรคเพื่อไทยจะตีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์จริยธรรมให้เองทั้งหมดว่าขอบเขตของเรื่องอยู่ตรงไหน ที่ศาลรัฐธรรมนูญสร้างบรรทัดฐานไว้แล้วถือว่าลบทิ้งไป และการแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองกำหนดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเสียใหม่ หนึ่งในนั้นที่อาจมีการแก้ไขคือบทบัญญัติที่ว่าเคยได้รับโทษจำคุกโดยพ้นโทษมาไม่ถึง10 ปีนับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษคนที่ได้ประโยชน์เป็นใครมิได้นอกจากทักษิณ ก็ทำนองเดียวกันกับการแก้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ก่อนหน้านี้ที่เอื้อให้ทักษิณเต็มๆรวมกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งประเด็นคนนอกครอบงำพรรคการเมืองและพรรคการเมืองยินยอมให้ครอบงำ แม้ชูศักดิ์สิรินินจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับทักษิณแต่เป็นการปฏิเสธที่ไม่มีชั้นเชิงเลยเพราะประเด็นที่เตรียมจะแก้ไขล้วนเป็นปัญหาที่อยู่รอบตัวทักษิณทั้งสิ้น จับชีพจรการเมืองผ่านโซเชียลจะเห็นทั้งอารมณ์และทิศทาง โพสต์ของนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ชอบแก้กันนักบ้านเมืองน้ำท่วมคนเดือดร้อนแต่นักการเมืองไม่สนใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนรอไปก่อนให้ข้าราชการว่ากันไปความเร่งด่วนของรัฐบาลนี้คืออะไร ท่องเป็นแต่แก้รัฐธรรมนูญไม่แก้ชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนจะขอแก้ความซื่อสัตย์และจริยธรรมรวมทั้งอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญทำไมต้องรีบร้อนคดีความที่มีการยื่นฟ้องคนในรัฐบาลประเด็นความซื่อสัตย์อันเป็นที่ประจักษ์และจริยธรรมของนักการเมืองมันจ่อเข้ามาหลายคดีต้องตายเข้าสักคดี อย่ากระนั้นเลยแก้รัฐธรรมนูญเลยดีกว่าอย่าลืมนะนี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกงแก้เรื่องปราบโกงจะให้คนเข้าใจว่ายังไงรัฐบาลนี้ไม่ให้ความสำคัญกับการปราบโกงจะเอาคนโกงเข้ามาเป็นรัฐมนตรีหรือไงหรือมีอะไรไม่ชอบมาพากลเตรียมการอะไร อย่ากระนั้นเลยเมื่อเปลี่ยนตุลาการไม่ได้ แก้จากผิดให้เป็นถูกเขียนถ้อยคำให้ดิ้นได้ลดคุณสมบัติอย่างเทพเหลือแค่มารคนมีประวัติเคยด่างพร้อยก็เป็นได้ รัฐธรรมนูญปราบโกงก็หมดความขลังคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ไหนๆก็ใช้เสียงข้างมากธรรมดาไม่มีการใช้เสียง2 ใน 3บทบัญญัติกฎหมายทุกคนเห็นต่างกันได้ตุลาการทุกคนก็มาจากการสรรหาในสภาแต่มีคำถามว่าแก้รัฐธรรมนูญให้ผิดเป็นไม่ผิดในขณะที่มีคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเป็นการกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนไหมมันร้อนรนผิดสังเกต ต่อด้วยโพสต์ของนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุง เบื่อเมื่อคืนผมขึ้นเครื่องมาจากสนามบินตรังเพื่อร่วมกับน้องๆคปท.ไปสอบถามปปช.ถึงความคืบหน้ากรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณชินวัตรวันนี้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบไม่มีใครอยู่ทั้งที่นัดกันไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนเขาคงไม่ให้ความสำคัญกับพวกเราเขาจึงไม่แยแสได้แต่ให้เจ้าหน้าที่โทรประสานกันไปมาถึงความคืบหน้า ได้รับทราบเพียงว่ากำลังสอบประเด็นเรื่องความเสียหายว่าที่คุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นคิดเป็นค่าเสียหายของรัฐเท่าไหร่เพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าคดีตามมาตรา 157 นั้นต้องคำนวณความเสียหายที่รัฐได้รับด้วย วันนี้ผมได้แต่นั่งฟังไม่มีอารมณ์จะซักถามอะไรเมื่อผู้รับผิดชอบไม่อยู่ก็เสียเวลาที่จะไล่เลียงเพียงแต่บอกน้องๆเจ้าหน้าที่เหมือนทุกครั้งว่าให้ระลึกถึงปรัชญาหรือหลักในการตั้งองค์กรอิสระว่าเขาตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาทำไมเพราะเดี๋ยวนี้น้องๆข้าราชการในองค์กรอิสระหลายหน่วยงานคงลืมกันไปหมดแล้วว่าเขามีองค์กรอิสระไว้ทำไม ไม่เชื่อลองเรียกข้าราชการในองค์กรอิสระมาถามดูสิ คงงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้หลักที่เป็นแก่นของตัวเองก็ยากที่เขาจะปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงตามเจตนาของรัฐธรรมนูญ การต่อสู้กับการกระทำของคุณทักษิณชินวัตรไม่ง่ายเลยครับถ้าเราเป็นเพียงประชาชนไม่สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพลเมืองก็ยากที่เราจะตรวจสอบยากที่เราจะสร้างบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยที่ดีได้ เมื่อนายกรัฐมนตรีเป็นลูกสาวคุณทักษิณได้รับ DNA ของคุณทักษิณมาเต็มร้อยการตรวจสอบคุณทักษิณก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกยิ่งเราผู้ตรวจสอบไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรก็ยิ่งทำยากขึ้นไปอีกผมจะไม่ติดตามคดีของคุณทักษิณชินวัตรที่ปปช.อีกต่อไปแล้วเพราะทำมาเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วใช้เวลาส่วนตัวไปเยอะแล้วไม่รู้จะทำไปทำไม บ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของเราเพียงคนเดียว บ้านเมืองนี้เป็นของคุณที่กำลังอ่านอยู่ด้วย ผมยังร่วมกิจกรรมกับน้องๆคปท.แต่จะให้ไปติดตามการทำงานของปปช.ผมคงต้องยุติแล้ว เบื่อ บอกตรงๆว่าผมอายปปช.อายที่จะไปติดตามแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม ครับ ขาหนึ่งแก้ให้ทักษิณถูกกฎหมายมากขึ้น อีกขาไม่เร่งรีบในคดีของทักษิณ ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ไง